รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสว่างทั่วทิศสร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย ธอส.ทำให้คนไทยมีบ้าน เพราะหน้าที่ของฝ่ายปกครองคือทำให้ประชาชนทุกข์น้อยลงสุขมากขึ้นกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
สนับสนุนโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยปภ.ห่วงใยความปลอดภัยคนไทยทุกคน
เดินตามรอยเท้าพ่ออย่างพ่อเพียง
สวนวนเกษตรของผู้ใหญ่บูลเข็มเฉลิมเหมือนป่าธรรมชาติจริงๆจนหลายคนคิดว่าเป็นป่าที่เราเก็บไว้จากป่าธรรมชาติเดิมแต่จริงๆแล้วในอดีตตรงนี้คือไร่มันสำปะหลังที่ไม่มีต้นไม้แม้แต่ต้นเดียวต้นไม้ที่เห็นนี่คือไม้ปลูกใหม่ทั้งหมดที่เราพยายามจำลองให้เหมือนป่าธรรมชาติที่นี่ก็เลยต้องทำศูนย์เรียนรู้เพื่อให้คนได้เรียนรู้หลักคิดของการทำวนเกษตรต้นไม้หรือป่าเนี่ยมันปลูกตอนที่เรามีแรงพอเราอายุมากขึ้นต้นไม้ก็โตตามเราพอเราแรงน้อยลงเรายังมีโอกาสได้กินจากต้นไม้ที่เราปลูกเมื่อตอนเรามีแรงจะเห็นว่าถ้าเราสร้างป่าได้ป่ามันก็จะมีความมั่นคงกับตัวเราถ้าเราพึ่งตนเองได้จากสิ่งที่เราทำอยู่ผมเชื่อว่านี่คือหลักคิดเศรษฐกิจพอเพียงที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 บอกไว้ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมครับพบกับรายการ Triple M Magazine on Air รายการดีๆที่นำเสนอเรื่องราวของชีวิตพี่น้องประชาชนที่มีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงรวมถึงโคกหนองนาโมเดลมาปรับใช้มาดำเนินชีวิตจนเป็นวิถีสร้างความสุขอย่างยั่งยืนนะคะเราพบกันเป็นประจำค่ะเวลาดีๆ 13:35 น.ถึง 14 น.ทางททบ 5 ทุกๆวันอาทิตย์กับดิฉันไลลาอินทรผลค่ะเอาละค่ะวันนี้เริ่มต้นเปิดรายการนะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามละครสั้นบทบาทภารกิจของกรมการปกครองในการสร้างความเข้มแข็งระดับหมู่บ้านตำบลและอำเภอวันนี้นำเสนอตอนที่ชื่อว่าโควิดที่รักรายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
ที่ผู้ใหญ่บ้านเขาประกาศเปล่าๆอ่ะ ให้ชาวบ้านเขาไปฉีดวัคซีนแกไปกับเขาหรือยัง
โหลุง
ว่า
ลุงไม่ได้ดูข่าวแล้วครับ คนเขาแข็งแรงเขาไปฉีดวัคซีนกลับบ้านมาตาย อุ้ย พ่อผู้ใหญ่ ชาวบ้านยังไม่ลงชื่อฉีดวัคซีนเหรอครับพรุ่งนี้เราจะเอารายชื่อไหนไปให้ กำนันล่ะครับ
เองจำได้ไหม เมื่อ2 ปีก่อนน่ะ เราเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านได้คะแนนเสมอกันทั้ง2 ครั้งจนนายอำเภอสิงห์ ท่านได้ทำฉลากใส่ในบาตรพระให้เราจับกัน
เอาเอกสารมานี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมจะล่ารายชื่อให้ โอ้โห ผู้ใหญ่บ้านกล้าหาญมากเลยครับ มาครับมาครับมาลงชื่อฉีดวัคซีนกันได้เลยครับเข้าแถวมาเลยครับ
ขอบคุณมากนะ ที่ช่วยชุมชนของเรา
ถึงแม้ผมจะแพ้การเลือกตั้ง แต่ผมก็จะขอช่วย งานนายอำเภอและกรมการปกครอง ผมพร้อมที่จะยืดอก ทกแขนเสื้อแล้วครับ
ผมในฐานะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจะทำให้ประชาชนทุกข์น้อยลงสุขมากขึ้นประชาชนบ้านเราต้องช่วยกันร่วมมือร่วมใจกัน พัฒนาหมู่บ้านของเราต่อไปครับ
ไม่ว่าชาวบ้านจะเดือดร้อนทุกข์ใจเรื่องอะไร สิ่งแรกที่ฝ่ายปกครองจะต้องทำก็คือการบริหารความรู้สึกของประชาชน ให้พี่น้องประชาชนรู้สึกว่าเราเป็นที่พึ่งและช่วยเหลือเขาได้
ฟังทางนี้พี่น้องกรมการปกครองมีอะไร
นายยอดพจน์วงรักมิตร ประธานกรรมการธรรมาภิบาลและการพัฒนาอย่างยั่งยืน เป็นประธานในพิธีส่งมอบโครงการ PEA หมู่บ้านช่อสะอาด โดยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์พิเศษ วิชามหาคุณ ปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ คนไทยร่วมใจต่อต้านการทุจริต พร้อมมอบรางวัลและทุนการศึกษา ให้แก่นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการ PEA แต้มสีเติมฝัน และมอบใบประกาศนียบัตรการทำความดีด้านคุณธรรมให้แก่นักเรียน เพื่อเสริมสร้างค่านิยมเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตในสถาบันการศึกษามีคณะผู้บริหาร PEA และตัวแทนหมู่บ้านร่วมในพิธี ณ โรงเรียนวัดนาพรม อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี สำหรับบ้านนาพรม บ้านดอนหัวกรดนั้น PEA ร่วมกับมูลนิธิต่อต้านการทุจริต และผู้แทนหมู่บ้านลงนามร่วมกัน ผ่านกิจกรรมภายใต้โครงการ PEA หมู่บ้านช่อสะอาด ได้แก่ กิจกรรมนักประหยัดตัวน้อย กิจกรรมแต้มสีเติมฝัน โครงการ1ตำบล1ช่างไฟฟ้า กิจกรรมชุมชนปลอดภัยใช้ไฟ PEA กิจกรรม PEA ร่วมใจระบบไฟมั่นคง และกิจกรรมสารเสวนาตอบสนองความต้องการความคาดหวังของชุมชน โดยทั้ง 6 กิจกรรมได้สอดแทรกเรื่องคุณธรรม จริยธรรม ผ่านบ้านวัด และโรงเรียนภายใต้แนวคิด ยืนหยัดต่อสู้กับการทุจริต โดยการสร้างความซื่อสัตย์สุจริตเป็นพื้นฐาน เพื่อส่งเสริมสังคมไทยไร้ทุจริตอย่างยั่งยืนต่อไป
หลายคนเข้าใจว่าขับรถที่ความเร็วไม่สูงจะช่วยให้ประหยัดน้ำมันได้ แต่ความจริงแล้วการรักษาความเร็วที่คงที่และสม่ำเสมอ เป็นปัจจัยหลักที่จะช่วยให้รถเราประหยัดน้ำมันได้ รถแต่ละคันประหยัดน้ำมันไม่เท่ากัน ดังนั้นขับช้าหรือขับเร็วก็กินน้ำมันเหมือนกัน เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าและประหยัด
ไม่มีความช่วยเหลือใดที่เราเข้าไปไม่ถึงปภ.พร้อมรับมือทุกสถานการณ์ภัยปภ.พร้อมช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทุกพื้นที่ปภ.พร้อมประสานความร่วมมือทุกเครือข่ายปภ.พร้อมก้าวสู่องค์กรชั้นนำด้านการจัดการสาธารณภัยเพื่อให้ทุกชีวิตปลอดภัยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพร้อมสร้างประเทศไทยปลอดภัยยั่งยืน
มื้อเช้าต้องเลือกกินของดีนะ
ใช่ นี่เลยไส้กรอกซีพี
ทำจากเนื้อสัตว์เต็มๆชิ้น อร่อย ไม่ผสมแป้ง
ไส้กรอกซีพีกินดีทุกเช้า
พบกับรายการ Mmm magazine onair พร้อมด้วยสารพัดเรื่องราวเจาะลึกทุกประเด็น และเรื่องราวข่าวสารที่มีประโยชน์มากมาย Mmm magazine onair ทุกวันอาทิตย์เวลา 13:35 น.ถึง 14 น.ทางททบ 5
กลับเข้าสู่รายการ Triple M Magazine on Air ค่ะ ฝากเรียนเชิญพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ เข้าเรียนหลักสูตรสมาธิเปลี่ยนชีวิตค่ะ สอนทุกๆวันอาทิตย์นะคะ เรียน 4 ครั้งจบคอร์สได้เลย และที่สำคัญนะคะ เป็นการเรียนผ่านระบบซูม กับพระอาจารย์อารยันจากศูนย์วิปัสสนาสากล ไร่เชิญตะวันของพระอาจารย์ววัชระเมธี เราสามารถที่จะสร้างสมาธิแล้วก็ปลุกสมาธิของเราอยู่กับจิตของเราเพื่อต่อสู้กับวิกฤตทุกวิกฤตในชีวิตของเราได้ เรียนกันง่ายๆนะคะ รายละเอียดตามนี้เลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะรายการของเราก็จะพาคุณผู้ชมไปลงพื้นที่ที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี มีเกษตรกรท่านหนึ่งนะคะ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการเพาะเห็ดจนประสบความสำเร็จสร้างรายได้และก็สร้างความสุขอย่างยั่งยืนค่ะ ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เริ่มทำเห็ดนะครับผมตั้งแต่ทำอยู่ที่จังหวัดสงขลาครับผมเมื่อผมขึ้นมหาลัยผมก็เลยไปศึกษาเกี่ยวกับเห็ดทางหลินจือเห็ดถังเช่าอะไรจากม.ราชภัฏสงขลานี่แหละครับ แล้วก็ได้มาให้แม่กับพ่อทดลองเพาะจนประสบความสำเร็จจุดพลิกเปลี่ยนมาอยู่ที่ปัจจุบันนี้ก็คือมีอาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยลงกรณ์เนี่ยครับท่านแนะนำมาว่าที่นี่มีพื้นที่ว่างนะก็เลยลองมาดูที่นี่ครับมีดอกไม่พอขายมีก้อนก็มาออเดอร์มาเรื่อยๆครับผมขายดีมากครับที่นี่แล้วบวกกับว่าคนสายรักสุขภาพก็เพิ่มเยอะขึ้นความต้องการของเห็ดเนี่ยก็จะเยอะขึ้นถ้าใครอยากเห็นเป็นรายได้เสริมหรือสร้างเป็นรายได้หลักผมว่าทำได้ตราบใดที่ว่าคนยังรักสุขภาพแล้วก็ยังทานเห็ดอยู่เนี่ยครับก็คือมันขายได้หมดแหละครับ เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงพืชผักสวนครัวผมก็ปลูกผักปลูกอะไรไว้นะครับเวลาไปตลาดเราอาจจะมีแบบผักบุ้งไปด้วยมะเขือไปด้วยอะไรมาเนี่ยครับเน้นพึ่งพาตนเองแล้วก็เศรษฐกิจพอเพียงในครอบครัวในพื้นที่2ไร่ที่เราทำเนี่ยครับมันเป็นการแบบยั่งยืนนะครับเราเน้นพึ่งพาตนเองอย่างเช่นปุ๋ยเนี่ยครับเราก็จะหมักเองพอเราใช้น้ำหมักใช้จุลินทรีย์ในการดูแลพืชนะครับอาจจะไม่ได้สวย 100% แต่ว่าเรื่องความปลอดภัยที่เราบริโภคเองแล้วขายให้ลูกค้าครับคือมันจะปลอดภัยและก็น่ารับประทานครับผม ผมมองว่าเกษตรนะครับคือถ้าเราทำไปแล้วครับคือมันไม่อดตายเรามีความรู้ทางเกษตรไว้เนี่ยครับคือมันดีหลายอย่างครับผมเน้นพึ่งพาตนเองครับดีที่สุดในยุคนี้หลักๆนะครับถ้าเราจะทำเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเราต้องมีความรู้ความเข้าใจความขยันอดทนยอมรับข้อผิดพลาดเพราะบางอย่างครับมันไม่ได้ประสบความสำเร็จภายในครั้งเดียวอยู่แล้วเราก็ต้องลองผิดลองถูกเกษตรกรก็ต้องมีความรู้และความอดทนในการดำเนินการและก็การทำด้วยการทำเศรษฐกิจพอเพียงครับอาจจะไม่ได้เห็นผลเร็วมากแต่ในระยะยาวครับมันจะยั่งยืนครับผม
นายยอดพจน์วงรักมิตร ประธานกรรมการธรรมาภิบาลและการพัฒนาอย่างยั่งยืน และคณะเยี่ยมชมนิทรรศการแหล่งเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และร่วมกันปลูกป่าชายเลน เพื่อฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยมีผู้บริหารและพนักงาน PEA ร่วมกิจกรรม ณ อุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรอำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี อุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรเป็นศูนย์การเรียนรู้และฝึกอบรมด้านการฟื้นฟู และอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตามแนวพระราชดำริส่งเสริมการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อชุมชนยั่งยืน โดยมีเครือข่ายการศึกษาวิจัยและพัฒนาองค์ความรู้ทั้งในและต่างประเทศสำหรับการปลูกป่าชายเลนในครั้งนี้ เพื่อเป็นการช่วยฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพิ่มพื้นที่ป่าชายเลน ป้องกันการพังทลายของดินบริเวณชายฝั่งทะเล รวมถึงเพิ่มพื้นที่ป่าช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้โลก โดย PEA ได้ให้ความสำคัญเรื่องการลดภาวะโลกร้อน ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซเรือนกระจกสุทธิให้เป็นศูนย์ carbon neutrality ตามนโยบายรัฐบาลและนโยบายในระดับนานาชาติ โดยมีเป้าหมายเพื่อมุ่งสู่ carbon neutrality ภายในปีค.ศ. 2050 ต่อไป ดร.ยุทธพล อังกินันที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสังกัดทส.จังหวัดเพชรบุรีและผู้นำชุมชนในพื้นที่ร่วมกิจกรรมโครงการเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านสัญจรณหอประชุมที่ว่าการอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีโดยภายในงานได้มีการจัดนิทรรศการจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งการแจกจ่ายพันธุ์กล้าไม้เศรษฐกิจคุณภาพดีจากกรมป่าไม้การแจกจ่ายวัคซีนป้องกันโรคปากเท้าเปื่อยในโคกระบือแก่พี่น้องทสม.และชาวบ้านที่มาร่วมกิจกรรมรวมไปถึงยังมีการเปิดเวทีเสวนาเพื่อรับฟังปัญหาข้อเสนอแนะด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่นอกจากนี้ยังได้ประสานกรมทรัพยากรน้ำบาดาลและกรมทรัพยากรน้ำลงพื้นที่สำรวจพื้นที่ที่เหมาะสมเพื่อที่จะเพิ่มแหล่งน้ำแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภคและการทำการเกษตรพร้อมทั้งเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาการทับซ้อนของแนวเขตอุทยานกับพื้นที่ทำกินของราษฎรอย่างเร่งด่วนต่อไป
ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยโดยทสจ.จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยนะก็ได้จัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องเพื่อลงพื้นที่นะครับในการรับฟังปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วก็ในการนี้เราก็ได้พบปะพูดคุยนะเพื่อแลกเปลี่ยนแล้วก็นำไปสู่ความการแก้ไขปัญหาร่วมกันเพราะเรามีความเชื่อว่าการที่จะทำงานในด้านการรักษาไว้ซึ่งทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราจะต้องได้ความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนนะเป็นที่สำคัญแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยที่เรามาในวันนี้นะครับเราก็เพื่อที่จะมาให้เครือข่ายทสมเนี่ยได้สร้างเครือข่ายให้มากยิ่งขึ้นนำไปสู่การแก้ไขเรื่องระเบียบคุณสมบัติของผู้ที่จะเข้ามาเป็นทสมโดยปัจจุบันเนี่ยก็จำกัดไว้แค่อายุ 15 ปีขึ้นไปแต่ต่อไปนี้นะครับเราก็กำลังที่จะแก้ไขเรื่องอายุออกไปซะนะเพื่อให้เด็กและเยาวชนเนี่ยได้สามารถเข้ามาเป็นทสมมาเป็นเครือข่ายที่จะรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไว้ร่วมกับพวกเราได้ด้วย
นายพานุมาตร ลิ้มสุวรรณรองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธานในพิธีเปิดอบรมหลักสูตรระบบการบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ Business Continuity Management System BCMS ประจำปี 2565 การสื่อสารและบัญชาการเหตุการณ์ในภาวะวิกฤตโดยมีตัวแทนจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทั่วประเทศเข้าร่วมอบรมณโรงแรมรามาการ์เด้นโฮเทลกรุงเทพมหานครโดยที่ผ่านมา PEA ได้ดำเนินการตามนโยบายการบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจโดยสนับสนุนให้บุคลากรทุกระดับมีความรู้ความเข้าใจและความตระหนักในเรื่องการบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจซึ่ง PEA ได้นำระบบ BCMS ตามมาตรฐาน ISO 22301 มาประยุกต์ใช้ในการป้องกันภัยคุกคาม มีการเตรียมความพร้อมตอบโต้ภาวะฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติการณ์โดยการฝึกซ้อมแผนอย่างสม่ำเสมอ ใช้ทรัพยากรที่เพียงพอ และการสื่อสารที่ดีเยี่ยม รวมถึงสนับสนุนตามแผนงาน ด้านการยกระดับการบริหารงานสำนักงานการไฟฟ้าตามมาตรฐานสากล แผนงาน PEA BCMS เพื่อให้การบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจมีความรวดเร็วทันต่อสถานการณ์และเกิดประสิทธิภาพสูงสุดต่อไป
โปรตีนดีๆกินได้ทุกวัน กินไข่ต้มซีพีโปรตีนดีๆกินได้ทุกวัน กินไข่ต้มซีพี
ไข่ต้มซีพีทุกวัน จัดเลย
ไม่มีความช่วยเหลือใดที่เราเข้าไปไม่ถึงปภ.พร้อมรับมือทุกสถานการณ์ภัยปภ.พร้อมช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทุกพื้นที่ปภ.พร้อมประสานความร่วมมือทุกเครือข่ายปภ.พร้อมก้าวสู่องค์กรชั้นนำด้านการจัดการสาธารณภัยเพื่อให้ทุกชีวิตปลอดภัยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพร้อมสร้างประเทศไทยปลอดภัยยั่งยืน
ป้านั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละอาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลูก สุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนๆหนาวหนาวๆเพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆวันนี้ถูกหลายอยู่นะส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
ทำไมเกี๊ยวกุ้งจักรพรรดิซีพีถึงเป็นเมนูสุดโปรด เพราะทำจากกุ้งสดเนื้อแน่น แป้งเกี๊ยวบางๆ นุ่มๆ ห่อกุ้งเต็มๆตัว น้ำซุปหวานหอมกลมกลม เกี๊ยวกุ้งจักรพรรดิซีพีกุ้งเต็มตัว อร่อยเต็มคำ
กลับเข้าสู่รายการ Triple M Magazine on Air ค่ะ คุณผู้ชมเห็นดิฉันสวมใส่แมสนะคะ สวยๆ แบบนี้ฝีมือจากชมรมคนพิการจังหวัดยโสธรนะคะ พี่ๆนอกจากจะหารายได้จากการทำแมสแล้ว ก็ยังทำเครื่องปั้นดินเผากระติบข้าว ตอนนี้นะคะมีวางจำหน่ายที่สวนพ่อหม่องคาเฟ่กลางทุ่งหลังโลตัสยโสธรรวมไปถึงคุณผู้ชมสามารถติดต่อสอบถามนะคะสั่งซื้อได้เบอร์นี้อุดหนุนสินค้าของชุมชน โดยฝีมือคนพิการนับว่าได้บุญโดยแท้ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามการสัมภาษณ์ดร.ยุทธพลอังกินันท์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในประเด็นบทบาทภารกิจของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้มีการจัดทำโครงการสนองนโยบายเพื่อพิทักษ์รักษาสิ่งแวดล้อม รายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
อาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็คือพี่น้องประชาชนที่เข้ามาเป็นส่วนร่วมในการที่จะร่วมกันเป็นหูเป็นตาให้กับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการที่จะร่วมกันรักษาสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมต่างๆในทุกๆมิติเขาจะเป็นบุคคลนะครับที่มีจิตอาสาที่สำคัญแล้วก็เข้ามาร่วมกันทำงานในส่วนของอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราต้องการที่จะให้อาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือทสม.เนี่ยเข้ามามีบทบาทนะแล้วก็มีส่วนร่วมในการที่จะเป็นหูเป็นตาและสร้างเครือข่ายขยายเครือข่ายไปให้พี่น้องประชาชนในหมู่บ้านในชุมชนที่ตัวเองอยู่เนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะช่วยกันรักษาสภาพสิ่งแวดล้อมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัญหามลภาวะที่เป็นพิษเพราะนั้นเนี่ยทสม.เนี่ยถือว่ามีบทบาทหน้าที่ที่สำคัญมากมายครับ ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับเรามีสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทั่วประเทศแล้วก็อีกหลายๆหน่วยงานของกระทรวงนะครับที่จะอยู่ประจำแต่ละจังหวัดหน่วยงานต่างๆเหล่านี้เราจะเข้ามาบูรณาการร่วมกับพี่น้องทสม.ในการที่จะสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทสม.เนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานร่วมกับพวกเราหลายๆเรื่องนะครับที่เราได้รับแจ้งจากทสม.เนี่ยแล้วก็นำทางไปสู่การที่จะปราบปรามการตัดไม้ทำลายป่าก็ดีหรือว่าในเรื่องของการค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมายก็ดีการลักลอบทิ้งขยะทางกากอุตสาหกรรมต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็เราก็เข้าไปจัดการได้ทันท่วงทีครับทสม.เนี่ยนะครับถ้าทั้งประเทศเนี่ยณเวลานี้นะครับมีอยู่ประมาณ 270,000 กว่าท่านทสม.เนี่ยส่วนใหญ่เลยท่านก็เป็นอสม.ด้วยเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขด้วยเพราะนั้นเนี่ยบุคคลต่างๆเหล่านี้เขาถือว่าเขามีจิตอาสามีจิตใจที่บริสุทธิ์ที่จะเข้ามาทำงานโดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนดังนั้นเนี่ยเราพยายามที่จะเป็นกำลังใจและหาสิ่งต่างๆไปสนับสนุนการทำงานของเขานะครับให้เขาได้เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะทำงานด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริง เรามีเจ้าหน้าที่หรือผู้พิทักษ์ป่าเนี่ยทั่วประเทศเนี่ยตอนนี้เรามีอยู่ประมาณสัก 30,000 กว่าท่านนะครับถ้าเราปฏิบัติกันอยู่แค่นี้โดยที่ไม่มีแนวร่วมจากพี่น้องประชาชนที่มาเป็นอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราก็อาจจะเดินไปได้เหมือนกันแต่อาจจะไปได้ช้าหน่อยแต่ถ้าเรามีเครือข่ายมีความร่วมไม้ร่วมมือจากทสม.เนี่ยนะครับก็จะทำให้งานเนี่ยมันสำเร็จได้เร็วเรากำลังที่จะแก้ระเบียบเรื่องคุณสมบัติของผู้ที่จะเข้ามาเป็นทสม.ซึ่งจากเดิมเนี่ย15 ปีเราก็จะลดลงไปอีกให้เด็กและเยาวชนเนี่ยเข้ามาเป็นทสม.
ในรุ่นเยาวชน ผมเชื่อว่าถ้าเราเริ่มปลูกฝังในเรื่องของการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตั้งแต่เยาว์วัยเนี่ยเมื่อเขาเติบโตขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะเป็นแนวร่วมของเราได้อย่างดี ท่านตรงไปที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดทุกจังหวัดได้เลย หรือถ้าท่านเจอเจ้าหน้าที่กรมต่างๆที่อยู่ในกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมท่านถามข้อมูลได้ทันที เจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะให้ข้อมูลท่าน แล้วเราก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะได้รับอาสาสมัครทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้น เราต้องการที่จะขยายเครือข่ายเพื่อความร่วมมือที่ดี และนำไปสู่สังคมที่ดี พัฒนาด้านสิ่งแวดล้อมที่ดีต่อไปครับ ผมต้องขอชื่นชมนะครับพี่น้องทสม.ทุกๆท่านเลยที่ท่านมีจิตใจที่อาสาสมัครเข้ามาเนี่ยคือท่านไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆอยู่แล้วมาทำด้วยใจที่บริสุทธิ์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยการนำของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านวราวุฒิศิลปอาชาและข้าราชการทุกฝ่ายเราพร้อมที่จะเดินหน้าสนับสนุนกิจกรรมของอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในทุกๆมิติแล้ววันนั้นเนี่ยเราก็จะเดินหน้าไปด้วยกันเพื่อที่จะรักษาสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมที่ดีส่งต่อให้คนรุ่นหลานรุ่นลูกของพวกเราให้เขาได้มีชีวิตความเป็นอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีสิ่งแวดล้อมที่ดีต่อไปครับ
ผู้ชมคะช่วงนี้นะคะฝากในเรื่องของการท่องเที่ยวในเมืองไทยนะคะไปกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากอุดหนุนสินค้าชุมชนสวมใส่ผ้าไทยนะคะเพื่อที่จะช่วยให้พี่น้องได้มีรายได้แล้วก็มีความสุขมีรอยยิ้มบนใบหน้านับว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะถ้าไปแล้วอย่าลืมนะคะป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจากโควิดล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ที่สำคัญค่ะอย่าลืมเข้ารับบริการวัคซีนให้ครบกันแล้วกันนะคะเอาละค่ะวันนี้ Triple M Magazine on Air เวลาหมดลงแล้วนะคะพบกันใหม่เวลาดีๆ 13:35 น.ถึง 14 น.ทางททบ 5 ทุกๆวันอาทิตย์สำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ